สวัสดีค่ะวันนี้
ค่ะชิคกี้พายนะคะ
พบกับเราสามคนอ้ามเป็นปลาและอีฟนะวันนี้เรามาชวนเพื่อนนะมากินเบนโตะกินหลายอย่างกันนะ โหมัวแต่เล่นโทรศัพท์
นี่เห็นไหมคะน้อง
เฮ้ย นี่เบนโตะนะคะ เราจะให้เพื่อนเปิดดูคลิปวิดีโอด้วย ดูแม็กนี่แม็กเอาออกอย่างไร
ๆไหนคะแม็ก
นี่ค่ะ ถอดออกก่อน
นี่ก็คือชิคกี้เลิฟนะคะ ชอบมากเลยยำยำ
เมื่อกี้
ไอชิคกี้พายลองชิมก่อน อร่อยเปล่า
เดี๋ยวเราจะให้คนถ่ายกินเราจะให้เป็นโตะ
อร่อยอร่อยมากเลย
เราจะให้เป็นโตะคนถ่ายกินด้วยนะสงสารคนถ่าย
ขยับขยับขยับเอาอีกนิด อีกนิดนึงครูเห็น ไม่เห็นนอก น่าจะได้แล้วแหละ
สงสาร อ่ะ นี่คนถ่าย
คนถ่ายอร่อยไหมคะ
ยังไม่ได้กินเลยค่ะ
คนถ่ายยังไม่ได้กินเลย นี่จะมากินกันแล้วนะคะ โอ้ยขยับแบบเอาไปชิดๆหน่อยดิ อ่ะ กินเลย แล้วพอยัง สำหรับวันนี้
เราขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บาย